อีกเรื่องหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาในระบบบัตรทองนะครับก่อนหน้านี้รายการตรงประเด็นก็เคยไปเปิดประเด็นเกี่ยวกับโรงพยาบาลขาดทุนตัวผมเองก็เคยลงไปสำรวจที่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับหลังจากที่สปสช.ลดงบประมาณผู้ป่วยในลงล่าสุดเรื่องนี้มีความคืบหน้านะครับเรื่องก็ทำให้แวดวงสาธารณสุขเอาไปพูดคุยกันต่อโดยล่าสุดคณะกรรมการคณะกรรมาธิการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรก็ลงพื้นที่ไปดูข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับ กรรมาธิการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรนะครับลงพื้นที่โรงพยาบาลสระบุรีโดยทางด้านของแพทย์หญิงปิยชนกจินดาหลวงหัวหน้าภารกิจด้านพัฒนาระบบและสนับสนุนบริการสุขภาพในฐานะรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรีก็ชี้แจงนะครับว่าขณะนี้สถานการณ์ทางการเงินของโรงพยาบาลดีขึ้นนะครับจากเมื่อสองเดือนก่อนที่ทีมข่าวของเราได้ลงไปจากติดลบประมาณสองร้อยล้านบาทในไตรมาสที่สามพอถึงช่วงเวลานี้นะครับไตรมาสที่สี่ปีนี้ก็ขยับขึ้นมาติดลบอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับแต่ว่าก็ยังติดลบอยู่ดีแม้ว่าจะไม่กระทบกับการให้บริการผู้ป่วยแต่ก็ยังถือว่ามีเงินไม่เพียงพอนะครับที่จะเอาไปลงทุนพัฒนาจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยเพื่อที่จะรองรับการส่งต่อผู้ป่วยโรคยากในเขตสุขภาพที่สี่ครับคุณหมอยังบอกกับเราด้วยนะครับว่าปัญหาอีกปัญหาหนึ่งในเวลานี้ก็คือบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะพยาบาลขาดแคลนหนักมากครับเพราะว่าปีนี้เกษียณกันเยอะขณะที่นโยบายรักษาทุกที่ก็ไปเพิ่มจำนวนผู้มารับบริการให้มากขึ้นไม่ได้ช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลลงเลยครับ
นะคะ มันเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย คนไข้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้ามีใกล้บ้านเขาก็อยากเขาอยากอยู่ใกล้บ้านก็จริง แต่ว่าเขาก็ต้องอยากได้การบริการที่ที่มันมีศักยภาพมากกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าการเบิกจ่ายมันถูกจำกัดด้วยด้วยนโยบายบางอย่างของหลาย ๆ กองทุน เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นไปได้ก็หมายความว่าพิจารณากองทุนเนี่ยเป็นไปตามความจริง หรือว่าเป็นไปตามความเหมาะสมของศักยภาพของการรักษา อันนี้จะดีที่สุดเลย
และทางด้านของรองประธานกรรมาธิการสาธารณสุขนะครับแพทย์หญิงกัญญพัฒน์ รจิตโรจน์ก็บอกกับเราหลังจากที่ลงพื้นที่นะครับว่าคงจะต้องตามไปดูต่อว่างบบัตรทองในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลสระบุรีจะได้เงินตามที่สปสช.สัญญาว่าจะจัดสรรเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นอกจากนี้นะครับก็จะไปผลักดันนะครับเร่งผลักดันในส่วนของพระราชบัญญัติแยกสธ.ออกจากกพ.เพื่อแก้ปัญหาบุคลากรขาดแคลนนะครับขณะที่ระยะยาวก็ยอมรับว่าคงต้องกลับมาคุยกันถึงเรื่องมาตรการภาษีสุขภาพอย่างเช่นภาษีความเค็มภาษีน้ำตาลอย่างจริงจังเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยโรค เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังซึ่งจะช่วยลดจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลลงได้ครับ
ใช่เมื่อกี้ที่ดิฉันถามไปคือค่อนข้างตกใจมากเพราะว่าที่เขาจะลดเงินขนาดนี้นะต่อหน่วยพันกว่าบาทต่อหน่วยแล้วดิฉันถามว่าหนังสือเวียนเป็นยังไงแล้วเขาบอกว่าไม่เห็นตอนออก statement ออกมาเลย ว่าแบบว่าเนี่ยเบิกได้ลดลงก็เลยอึ้งเหมือนกันว่าทางสปสช.ต้องสื่อสารกับผู้ปฏิผู้ปฏิบัติงานหน้างานให้ดีกว่านี้นิดนึงนะคะเพราะว่า อันนี้เหมือนแบบเหมือนกลายเป็น กติกาที่ต้องทำตามไปอย่างนั้นหรอหมายถึงว่า อยากให้เปิดรับฟังปัญหาจากผู้ปฏิบัติงานหน้างานด้วยค่ะคือคือเข้าใจนะคะว่างบประมาณปีนี้มันก็ลดค่ะแต่ว่ายังไงเราก็ต้อง สาธารณสุขเราเนาะก็เข้มแข็งมาตลอดก็ไม่อยากให้ระบบนี้มัน พังลงไปค่ะ
บัตรทอง สามสิบ บาทเกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับที่สถาปนาสปสช.ครับ ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่เราว่ามานี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงพยาบาลขาดทุน หรือว่าคลินิกชุมชนอบอุ่น ปฏิเสธออกใบส่งตัว ทวงเงินกับสปสช.เรื่องนี้ก็ทำให้นักข่าวต้องไปถามกับทางเลขาธิการสปสช.แล้วครับว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร จะมีแผนงานในการบริหารจัดการเรื่องนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างไร ปัญหาที่ว่ามาทั้งหมดมันจะมีทางออกอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับ นายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสปสช.ก็เปิดเผยถึงแผนบริหารกองทุนบัตรทองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บอกว่ายังคงพัฒนานโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ แล้วก็จะขยายหน่วยบริการ แล้วก็หน่วยนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์ทางไกล หรือว่าจะเป็นการเพิ่มงบผู้ป่วยในกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการขยายสิทธิประโยชน์เดิม แล้วก็เพิ่มสิทธิประโยชน์ใหม่ อย่างเช่นการคัดกรองวัณโรคระยะแฝงการให้ฮอร์โมนคนข้ามเพศ และสายด่วนวัยรุ่น ด้านระบบการส่งต่อก็จะปรับมาใช้ใบส่งตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ลดขั้นตอนการรับบริการ แล้วก็แก้ปัญหาคลินิกชุมชนอบอุ่นในกทม ทั้งหมดนี้ก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพให้มีมาตรฐาน แล้วก็ยกระดับชีวิตของประชาชนครับ
ต้องเรียนว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไม่มีจุดใดที่มีปัญหาแล้วนะครับ ล่าสุดที่มีโรงพยาบาลแจ้งเข้ามานะครับ เราก็จัดระบบโดยขออนุมัติคณะกรรมการในการแก้ปัญหาที่เรียกว่ากระแสเงินสด โดยการมีจ่ายชดเชยล่วงหน้าให้ท่านก็พอใจนะครับ ส่วนในคลินิกอื่นๆเนี่ยเหลืองวดสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเบิกกันเข้ามาประมาณ สามร้อย ล้าน เราเตรียมเงินไว้แล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าต้องให้คลินิกเป็นคนตรวจกันก่อนให้เรียบร้อยพี่ทางคลินิกถ้าจุดใดที่ยังมีปัญหาก็กรุณาติดต่อสปช.พี่น้องประชาชนที่เข้าไปรับบริการแล้ว อาจจะได้รับการสื่อสารที่อาจจะไม่แน่ใจหรืออะไรกรุณาติดต่อ หนึ่งสามสามศูนย์ เราจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปดูแลให้ครับผม
ตลอด ยี่สิบสอง ปีมานี้นะครับ บัตรทองก็ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างต่อเนื่อง อย่างล่าสุดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ให้การดูแลผู้มีสิทธิ์บัตรทองกว่า สี่สิบหก ล้านคน โดยร่วมกับหน่วยบริการทุกระดับทั่วประเทศทั้งภาครัฐและก็เอกชนจำนวนกว่า สองหมื่นสองพัน แห่งครับ มีผู้ได้รับบริการซึ่งเป็นผู้ป่วยนอกหรือว่า โอ พี ดี เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านครั้ง แล้วก็ให้บริการผู้ป่วยในหรือว่า ไอ พี ดี จำนวนราว หก ล้านครั้งเลยทีเดียวครับ ถ้าฟังจากคุณหมอจเด็ดที่บอกว่าปี หก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือปีหน้าเนี่ยครับปัญหาบัตรทองหลายอย่างน่าจะคลี่คลายก็หวังจะให้เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแต่เมื่อพูดถึงหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือว่าบัตรทองเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าจุดเริ่มต้นมาจากการผลักดันของขบวนการแพทย์ชนบทครับในเวลานั้นก็นำโดยคุณหมอสงวนนิตยาลำพงศ์ร่วมกับคุณหมออีกหลายคนที่ร่วมกันผลักดันในเวลานั้นเข้าไปเสนอนโยบายสาธารณสุขกับพรรคการเมืองแล้วก็ผลักดันจนสำเร็จในยุคสมัยของคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งมีความตั้งใจที่จะวางรากฐานระบบสุขภาพให้เกิดความเท่าเทียมแล้วก็ทั่วถึงและนี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้ขบวนการแพทย์ชนบทได้รับรางวัลแม็กไซไซซึ่งเปรียบเสมือนรางวัลโนเบลแห่งเอเชียในปีนี้ครับ ขบวนการแพทย์ชนบทได้ขึ้นรับรางวัลแม็กไซไซประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะครับเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีนายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์หนึ่งในผู้ก่อตั้งนายแพทย์ชูชัยสุภวงศ์ประธานมูลนิธิแพทย์ชนบทนายแพทย์เกียรติศักดิ์วัชระนุกูลเกียรติอดีตประธานชมรมแพทย์ชนบทแล้วก็นายแพทย์สุพัฒน์หาสุวรรณกิจประธานชมรมแพทย์ชนบทคนปัจจุบันเป็นผู้แทนรับรางวัลครับ โดยทางด้านของนายแพทย์สุทัศน์สุพัฒน์นะครับก็ได้กล่าวบนเวทีช่วงหนึ่งบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่รับรางวัลนี้จากเครือข่ายกลุ่มแพทย์เล็กๆก็ได้พัฒนาเป็นขบวนการเคลื่อนไหวที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันนโยบายสาธารณสุขของประเทศจนนำไปสู่การเกิดโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือว่าบัตรทองในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งให้ความคุ้มครองประชากรไทยกว่าครึ่งประเทศครับในนามของตัวแทนขบวนการแพทย์ชนบทก็อยากจะเห็นทุกประเทศมีระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างเท่าเทียมในอนาคตอันใกล้ครับ ขณะที่ตัวแทนประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นประเทศเจ้าภาพงานรางวัลแม็กไซไซก็กล่าวถึงความพยายามในการปฏิรูประบบบริการสุขภาพในชนบทของฟิลิปปินส์ ที่ถึงแม้ที่ผ่านมานะครับจะมีความคืบหน้าไปมากกับการทำกฎหมายบริการสุขภาพแบบครอบคลุมแต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่ควรจะเรียนรู้จากเรื่องราวของขบวนการแพทย์ชนบทในไทยโดยบทเรียนจากขบวนการแพทย์ชนบทก็เปิดเผยความจริงที่ว่าความแข็งแกร่งของประเทศไม่ได้วัดกันจากความมั่งคั่งของเมืองใหญ่แต่ถูกวัดจากสวัสดิภาพของคนที่เปราะบางที่สุดครับ เรามาย้อนดูจุดเริ่มต้นของขบวนการแพทย์ชนบทกันนะครับว่าที่ผ่านมามีจุดเริ่มต้นอย่างไรจนกระทั่งมาถึงวันที่ได้รับความสำเร็จจนได้รับรางวัลแม็กไซไซในครั้งนี้นะครับถ้าจะย้อนไปดูถึงจุดเริ่มต้นของการเกิดขึ้นของขบวนการแพทย์ชนบทต้องย้อนไปไกลเกือบห้าสิบปีเลยนะครับถ้าดูจากไทม์ไลน์นี้เลยเนี่ยต้องย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยแปด ช่วงนั้นกระทรวงสาธารณสุขเผชิญกับวิกฤต ขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ครับคุณหมอที่เรียนจบแพทย์เนี่ยสมองไหลไปทำงานต่างประเทศหมดก็เลยมีการออกระเบียบให้นักศึกษาแพทย์ต้องทำสัญญาใช้ทุนกับรัฐบาลแนวทางนี้ยังถูกบังคับใช้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วเมื่อมีการส่งนักเรียนแพทย์ไปใช้ทุนตามต่างจังหวัดเนี่ยก็ทำให้เกิดการรวมตัวกันเป็นเครือข่ายของคุณหมอในชนบทขึ้นมาเป็นกลุ่มเล็กๆในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับก็มีการกำเนิดเป็นกลุ่มสมาพันธ์แพทย์ชนบทต่อมาก็เป็นชมรมแพทย์ชนบทในปัจจุบัน การดำเนินงานของขบวนการแพทย์ชนบทขับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเกิดเป็นมักเป็นผลในช่วงที่มีการผลักดันพรบบัตรทองเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อันนี้เป็นหมุดหมายสำคัญแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ ขบวนการแพทย์ชนบทมีบทบาทสำคัญอย่างมากในวงการสาธารณสุขครับหลังจากนั้นไม่เพียงแค่เรื่องบัตรทองที่ชมรมแพทย์ชนบทได้ผลักดันนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็มีการผลักดันในเรื่องของพรบสุขภาพแห่งชาติพรบสุขภาพแห่งชาติคืออะไรถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่ามีการระบุในเรื่องของสิทธิการตายขึ้นเป็นครั้งแรกในวงการสาธารณสุขไทยก็คือว่าผู้ป่วยสามารถจะเลือกได้ว่าตัวเองจะรักษาต่อหรือว่าพอแค่นี้นะครับเป็นการพูดถึงการตายดีอันนี้ก็เป็นบางส่วนของพรบสุขภาพแห่งชาติต่อมาครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เกิดพรบระบบสุขภาพปฐมภูมิกำหนดยกระดับรพสตขึ้นมาแล้วก็กำหนดด้วยนะครับว่าทั่วประเทศเนี่ยต้องจะจะต้องมีหน่วยบริการปฐมภูมิหนึ่งหน่วยต่อประชากร หนึ่งหมื่น คนพรบนี้พูดถึงหมอครอบครัวด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อนะครับหลังจากนั้นถ้าหลายคนยังจำกันได้ช่วงโควิด สิบเก้า นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีปฏิบัติการแพทย์ชนบทบุกกรุงเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครตอกย้ำว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของระบบปฐมภูมิแพทย์ชนบทซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการวางระบบแพทย์ปฐมภูมิต้องมาจัดการโรคระบาดในเมืองให้ และในที่สุดครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางแพทย์ชนบทก็ขึ้นรับรางวัลแม็กไซไซโดยทางฟิลิปปินส์เขาก็เห็นประโยชน์นะครับว่าประเทศเขาเนี่ยก็อยากจะทำระบบสุขภาพทั่วหน้าแบบนี้เหมือนกันก็เลยอยากจะถอดบทเรียนจากแพทย์ชนบทเอาไปปรับใช้เพื่อที่จะผลักดันให้เกิดระบบสุขภาพขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์นะครับ คงต้องมาคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากที่ขบวนการแพทย์ชนบทได้รับรางวัลแม็กไซไซความสำเร็จครั้งนี้นะครับพวกเขาจะต่อยอดอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทองที่ดำเนินมากว่า ยี่สิบ ปี ในช่วงของการเริ่มต้นมาจนถึงวันนี้มีความแตกต่างกันอย่างมากนะครับบัตรทองในห้วงระยะเวลานี้ที่ก้าวสู่ทศวรรษที่สามเนี่ยเผชิญกับความท้าทายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเมื่อประเทศไทยมีผู้สูงวัยมีผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับกลุ่มคนเหล่านี้ก็มักจะเจ็บป่วยครับเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรส่วนใหญ่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเบาหวานความดันโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็งเหล่านี้ใช้เงินมากมายเลยทีเดียวนำมาสู่เรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลขาดทุนครับ จะเห็นได้นะครับว่าปัญหาในสปสชที่เราเกริ่นมาตั้งแต่ต้นรายการคุณผู้ชมก็พอจะเห็นภาพชัดว่ายังคงมีข้อสังเกตเกี่ยวกับการบริหารงานกับสปสชถึงแม้ว่าจนถึงตอนนี้จะไม่มีใครปฏิเสธ
ผมก็เกี่ยว
เกี่ยวกับการมีอยู่ของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแต่ว่าเราจะปกป้องหลักประกันนี้ให้มันเดินต่อไปอย่างไรหรือว่าจะมี ความคิดมี mindset ในระบบสาธารณสุขอย่างไรผมได้พูดคุยกับคุณหมอสุวิทย์วิบูลย์ผลประเสริฐนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในขบวนการแพทย์ชนบทยุคบุกเบิกมองเรื่องนี้อย่างไรลองไปฟังคุณหมอสุวิทย์ให้สัมภาษณ์กับเราครับ
ผมก็เกี่ยวในส่วนของกระบวนการแพทย์ชนบทที่ทำเรื่องระบบบริการสุขภาพในชนบทนะเป็นส่วนหนึ่งของของกระบวนการนะหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเพราะว่าคนคนเป็นหมอคนเป็นพยาบาลคนเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะนะไม่ได้แปลว่าไม่ควรจะต้องมีเงินให้เขานะไม่ใช่นะเนี่ยนะผมว่า สังคมและสื่อเนี่ย ถูกดึงไปในผิดประเด็น ดึงไปในเรื่องเงินเรื่องทอง แล้วดึงไปเรื่องกำไรขาดทุน ซึ่งมันผิดไง ระบบหลักประกันมันไม่ใช่เรื่องกำไรขาดทุนหรือเรื่องเงินเรื่องทองมันเรื่องการดูแลสุขภาพประชาชน
และนั่นก็เป็นความคิดเห็นของคุณหมอสุวิทย์นะครับยอมรับการมีอยู่ในเรื่องของงบประมาณแต่ว่าก็ต้องยึดถือประโยชน์ของประชาชนเป็นกิจที่หนึ่งอย่างที่คุณหมอได้บอกไปครับแต่ถ้าพูดถึงอุดมการณ์ของแพทย์ชนบทเขาจะคุยกันอยู่สองเรื่องครับเรื่องแรกก็คือการผลักดันบัตรทองซึ่งทำได้สำเร็จแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการสร้างระบบสุขภาพปฐมภูมิซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมีพระราชบัญญัติระบบสุขภาพปฐมภูมิเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าคุณหมอสุพัฒน์ หาสุวรรณกิจซึ่งเป็นประธานชมรมแพทย์ชนบทคนปัจจุบันก็บอกว่าระบบปฐมภูมิในประเทศไทยยังคงไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับแม้ว่าจะมีการเกิดขึ้นของหน่วยบริการปฐมภูมิหรือว่ารพสตในสัดส่วนหนึ่งหน่วยบริการต่อประชากร หนึ่งหมื่น คนแต่ว่าบทบาทของหมอครอบครัวยังคงเห็นไม่ชัดเจนครับ
คือปฐมภูมิมันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่นะ
อืมครับ
แต่ว่ายี่สิบปีหลังระบบหลักประกันเนี่ยมันสถาปนาระบบหลักประกันขึ้นสำเร็จจริง แต่ว่าไอ้ระบบปฐมภูมิเนี่ยมันยังไม่มันยังไม่สำเร็จ เพราะมันเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มมีพรบของตัวเอง แต่ก็โอเคก็เป็นก้าวสำคัญ อันนี้ถ้าอุดมคติที่ดีนะครับ ปัจจุบันเราส่งต่อคนไข้ไปโรงพยาบาลใหญ่สมมติเขาเป็น อ่าเป็นก้อนที่มดลูกก็ได้นะ เราก็ไม่รู้ว่ามะเร็งหรือไม่มะเร็งเนาะแต่เราคลำพบก้อนแน่ๆ ก็คือส่งไปให้เขาไปเอง ไปแล้วก็ไปเผชิญ โอ พี ดี อันวุ่นวาย ไม่รู้จะเจอหมอคนไหน แต่ว่าถ้าอุดมคติของเราถ้ามีหมอประจำครอบครัว แพทย์คนนั้นก็จะโทรไปครับ โทรไปหาหมอสู ที่ที่รับหน้าที่นั้นหรืออยู่เวร แล้วก็นัดหมายให้เรียบร้อยว่าจะมีคนไข้ เราก็จะรู้อาการแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกับคุณหมอ ว่าเราจะดูแลยังไงต่อในฐานะเป็นแพทย์ประจำครอบครัว คุณหมอก็จะดูแลไป คือเป็นการส่งต่อที่ไม่ใช่ตามมีตามเกิด ซึ่งระบบเนี่ยมันก็จะทำให้ดีขึ้น แล้วเราก็กลับมาดูแลสุขภาพเขาโดยภาพรวมดูแลครอบครัวเขา ดูแลถ้าเป็นโรคติดต่อเราก็ดูแลทั้งชุมชน
และนั่นก็เป็นความหวังระบบปฐมภูมิในมุมของคุณหมอสุพัฒน์นะครับ